อ่ามัน มันทำไมมันคะแนนมันน้อยจังว่าหนึ่งหนึ่งเองเหรอ
ไม่ ไม่
มันมันไม่เข้ากันมันโดนกันไม่ไม่โดนกัน
โดนแน่ โดนแน่
ข้างหลัง ใครวะ
ปั๊บมันเดิน
อ๋อ
อามเร็ว
อืม
ปาบเลยอาม
อามทีเดียวเว้ยอาม
ผมว่าได้ถ้าอาร์มจังหวะเดียว
เออ
อะไร
อามอามทีเดียว ยี่แม่งเอ้ย
เร็ว
เข้าดิวะเออ
เร็วเร็วอาม
อามเตะดิ
อามเข้าเตะดิ
เอาคุณแม่บ้านค่ะบังค่ะ
อุ้ยอามันทิ้งระยะห่างจังวะ
อามเร็ว
ไม่ยอมเล่นมันโกรธแม่
เออ อะไรอ่ะ ไม่ขึ้นเหรอไม่ได้เหรอ บกเลยอามบกบก
อามแบ็คเลย
บกดิ
เออ
เออ คะแนนดิบ
อามแบ็คเลย
โค้ชครับโค้ช
อามบกดิอามบกบก
โค้ชโค้ชอย่าบังโค้ช
ไม่ ไม่บอกอย่าบังหน่อย
โอ้ยอามโดนคะแนนดิบแล้ว
อ่าอย่าบัง
โค้ชครับหลบหน่อยครับ
หน่อยค่ะ
มองมอง
คอจะแตกเลย
เออหัวเห็ดเลย
ไม่รู้
หัวอย่างลูกมะพร้าว
อืม
โอ้ยกที่สี่
ไม่ไอไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยมันคู่กับไอไอ
ไหนอ่ะ เอ้ย เมมเหรอ
มันคู่กับไอเบียร์ใช่ป่ะมันเดินเข้ามาถามเนี่ยไอนี่ยังไงตัวสูงที่หน้าหล่อจำไม่ได้เหรอ
ไหนวะ
ไอนี่นะ
อ๋อสายฟ้าเนี่ยไง
เออไม่ใช่นู่น
ไหนวะ
ที่เตะกับเนมอยู่เนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่คิดว่าที่นั่งอยู่นี่
เออเขาอะเดินเดินมาทักเดินมาทักเนมตั้งแต่คู่ใช
เฮ้ยใช่จริงด้วย
่
นี่ไอเบีย นี่ไอตัวสูงน่ะ
ไม่
เหรอ
เขาเดินมาทักเนมตั้งแต่คู่สองแล้ว
จริงเหรอ
เออถามว่าเนมเออเตะคู่ที่เท่าไหร่เนมบอกว่ายี่สิบสามไอ้นี่มันยี่สิบสองไม่เจอกันรอบชิง
เออ อ๋อ
อืม
ว่านี่ ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่แค่หูเขาเองอะเนมอะ
ใช่ใช่เนี่ยที่เตะกับเบียร์เขาไม่มีอะไรพี่อีเบียร์แพ้เขาโดยกวนส้นตีน
อืม ก็ต้องดูอะเนมมันชอบเข้าด้วย
โอ้ยเนมมันในนี่อยู่แล้ว
ไม่ใช่เขาถนัดขาหน้า
เนม
ฮะ
ลุย
เออแต่มันขาหน้าจริงเล่นขาหน้าไอ้เนี่ย
อืม
ได้แล้ว เอ้าเฮ้ยมันได้เหรอ
กระดะดูดิ
ไอเนมมันลาวไม่ใช่เหรอ
ดูดิเห็นป่ะเออเออดู
เราทำไมได้ทั้งสาม
อะไรวะ
ดิ
เมื่อไหร่วะ โอ้มันตอนไหนอะ
เออ ก็ตอนเมื่อกี้แหละนะตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะอืม
ไอเนมมันลาวไม่ใช่เหรอ
อ่ะดูดิเห็นไหมล่ะ
แต่เนี่ยมันขาหน้ามันเล่นกับไอเบียร์ไงคู่กับไอเบียร์
เนมระวัง
อืม เนี่ยมันช็อปอย่างเดียวไอเนี่ย ช็อปนะ เบียร์เจอมาสองหนเบียร์ก็แพ้สองหนเลย
อืมเจ็บหัวเข่าตั้งแต่เมื่อวาน
เอ้าเหรอตายแล้วกู
มันวิ่งชนกับเจ้าฝัน
เนมเนมเนมเนี่ยแม่
มันเจ็บขานะเมื่อวานวิ่งชนกับน้องฝัน
เบียร์เขาเจอเขาสองสนามโอ้โหยังแพ้เขาสองสนาม โอ้โหสุดยอด ตอนแรกสนามแรกที่เจอกันอ่ะเบียร์แค่ไหลเขาแต่พอมาเจอกันสนามที่สองอ่ะเบียร์ไล่ทันแล้วตอนเนี้ยเออ
แหนมดี
อ่าไอไอเบียร์ไม่ได้ลงไงเจอเนม
เห็นไหมเนมโดนเชียงโกอีกแล้ว
เออ โดนเซนโกแล้ว
อืม
ให้เขาไปแล้วคะแนน
เอ๊ะทำไมมันอ่อนแอจัง
เนมใจเย็นลูกเนมใจเย็น เนม เออ
แล้ว
เอ๊ะเนมระวังหัว ปั๊มใช่ป่ะ ล้มแล้วปั๊มหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันล่วงแล้วไอเนมมันจังหวะเขาเรียกอะไรนะพันนะต่อเนื่องอ่ะเออ
มันเลยอ๋อ
แหนมไว้หน่อย
เนมตั้งใจ ระวังหัว เออที่อย่างนี้มันหลัง
มาได้ดึงผมเพื่อนแล้วไง
วันนั้นก็ผมโบเต็มปากเลย เอากลับบ้านด้วยซ้ำเออเอา ดึงผมหนูผม เมามันมากมันอยู่ข้างหลังมันลงน้ำลายแค่เต็มหลัง คนนี้ไงที่เบียร์มันชมที่หลีกอ่ะที่บอกว่าหน้าตาดีเบียร์ไม่เตะอ่ะ
โอ้ยแหนมไว้ไว้
เนี่ยแหละที่ว่าเขาหล่อเบียร์เขาใส่
ทั้งปากเลย
ไม่ไม่
ไม่ไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหม
คิว
ฟิวเตะแล้ว
มิกสแน็คนั่งนะ เล่นดีๆนะลูก
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจำสีไม่ได้แต่จำหน้า
ฮะ
ที่เจอกับเบียร์ที่แฟชั่นเบียร์แค่นี้เขาอะ แต่ตอนนี้เบียร์ไล่
หาเร็ว
สูสีแล้ว แต่แม่งก็
โอ้ยทำไมมันล้มบ่อยวะ
ไปแพ้ ไปแพ้เขา
มันยังไงวะเนี่ย
แพ้เขาสนาม
มันเตะไม่ถึงไงพ่อตัวมันสั้นกว่าเขาเวลามันเหวี่ยงตัวขึ้นมันก็ล้มไง
ว่า
อ้า
ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้เซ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  เซเซเซ
เอ้า
ไม่ทัน เต็ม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 
อืม
ที่ได้กี่แต้มเนี่ย
สี่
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 มันเหวี่ยงตัวขึ้นไงมันมันเตี้ยกว่าเขาอย่างว่า
เต็มปาก บอก
ไอเบียร์มันก็โดนอย่างเงี้ย
สูสีแล้ววะ
เอาวะเอาวะ
ไม่รู้มองไม่เห็นนะสนามอีอ่ะเท่าไหร่พี่ดิ่ง
พ่อลุกขึ้นมาต่อยนะไม่ให้
ไหนปะ
อีสามเก้า
อะไรนะ
อีสามเก้า
อ๋อคู่สามเก้าอยู่
อืม
ไม่ให้